อันนี้คือการติดเทปนะครับเพื่อรักษาอาการปวดข้อมือ แล้วก็ปวดบริเวณแขนส่วนปลายร่วมด้วยเวลาเรามีการบิดหรือหยิบจับนะครับนั้นวันนี้ในการติดเทปเนี่ยเทปที่แนะนำก็มี Performance Plus นะครับ Classic หรือ Fingerprint ก็ได้นะครับ เทปส่วนแรกจะติดในบริเวณแขนส่วนปลายนะครับทำการวัดเทป แล้วก็ตัดเทป ให้มีขนาดความยาวประมาณแขนส่วนปลายแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดเป็นรูปตัว Y พับแบบนี้แล้วก็ตัด กรรไกรที่ใช้ก็ควรจะคมๆเล็กน้อยนะครับ เมื่อตัดแล้วที่สำคัญเป็นทริคทำให้เทปหลุดยากขึ้นการลบเหลี่ยมนะครับ ลบเหลี่ยมทั้งหมดแบบนี้นะครับ นี่คือการเตรียมเทปที่จะติดแขนส่วนปลายนะครับ แล้วก็แน่นอนครับก่อนติดเทปทุกครั้งสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือทำการเช็ดผิวหนังที่ติดเทปให้แห้งและก็สะอาดด้วยแอลกอฮอล์แบบนี้นะครับ อันนี้ห้ามลืมนะครับต้องเป็นการเช็ดให้เรียบร้อยก่อน โอเค จากนั้นนะครับทำการฉีกเทปแบบนี้ เห็นไหมครับ เปิดกระดาษแบบนี้ออก เนี่ยเราก็จะได้เทปส่วนนี้นะครับ เราก็ทำการติดเทปที่บริเวณหลังมือแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อติดเทปเสร็จแล้วเราก็ถูให้ร้อน จากนั้นตรงบริเวณแขนส่วนปลายยาวๆแบบนี้วิธีการติดนะครับ เราต้องยืดเหยียดผิวหนังบริเวณที่เราจะติดเทปแบบนี้เห็นไหมครับ กระดกข้อมือลงเป็นการยืดเหยียด เปิดกระดาษออกนะครับ ดึงเทปด้วยแรงตึงนิดเดียวตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก 10-15% นะครับ ดึงนิดเดียว ก็ติดลงมา ปลายเทปดึงกระดาษออกไม่มีแรงตึงติดลงไป ถูเทปให้ร้อน อีกรอบหนึ่งนะครับ เปิดกระดาษออก หรือจะฉีกกระดาษก็ได้ จะได้จับง่ายๆแบบนี้นะ ดึงเทปแรงตึงนิดเดียวประมาณ 10-15% แล้วก็ติด ส่วนปลายดึงกระดาษออกตรงเทปไม่มีแรงตึง เมื่อติดครบแล้วก็ทำการถูเทปแบบนี้ อันนี้คือ เทปชิ้นที่1นะครับ ติดเพื่อลดอาการตึงของแขนส่วนปลายนะครับ ต่อมาเทปชิ้นที่2ที่ข้อมือนะครับผมอาจจะเปลี่ยนสีเล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะครับ อาจจะใช้เทปสีดำให้ตัดเทปความยาวส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ครับ2บล็อกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ2ชิ้นนะครับ ลบเหลี่ยม แบบนี้ ลบเหลี่ยมแบบนี้ นะครับ ให้2ชิ้น อันนี้เราจะมาติดที่ข้อมือครับ ทั้ง2ด้านแบบนี้นะครับ แต่ทริคอยู่ตรงนี้ครับ ที่ข้อมือเนี่ยถ้าต้องการติดเพื่อ support นะครับ วิธีการคือ เราลบเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะ เราเปิดเทปตรงกลางแบบนี้ครับ ฉีกกระดาษตรงกลาง เปิดเทป ถ้าต้องการติดเพื่อ support ให้ดึงแรงตึงเยอะๆนะครับ ประมาณสัก 75% แล้วติดอัดเข้าไปทั้ง2ด้าน เป็นการติดเพื่อ support ข้อมือ แต่ถ้าเคสที่เรามีการ pain หรือปวดข้อมือที่เราไม่ต้องการการ support ให้ทำตรงข้ามกันนะครับ คือไม่ให้ดึงเยอะ ไม่ให้ดึง 75 ให้ดึงนิดเดียวคือ 25% แล้วติดลงไป การดึงเยอะกับการดึงน้อยต่างกัน ดึงเยอะ 75 ติดลงไปเพื่อ compress เพื่อกด การดึงน้อยคือดึง 25 ติดลงไปมันจะ lifting skin แล้ว lifting ผิวหนังรอบๆข้อมือทำให้ลดอาการ pain ได้ อันนี้ให้ทางลูกค้าลองเลือกปรับใช้ดูว่าเคสของเราควรติด support การติด 75% เพื่อ compress หรือติด lifting skin 25% เพื่อลด pain นะครับ แต่ในเคสนี้ผมจะติด support ให้ดูก่อน 75% ดึงเยอะๆ แล้วติดกดอัดเข้าไป ถูให้ร้อน หงายมือ เทปส่วนปลายติด 0% เสมอแบบนี้ เห็นไหมนะครับ อีกเทปหนึ่งเหมือนเดิมครับ ฉีกตรงกึ่งกลางเทป ดึงเทป 75% ติดกดอัดลงมา เพื่อ support ข้อมือ ส่วนปลายดึงออกติด 0% ส่วนปลายดึงออกติด 0% เรียบร้อยครับ อันนี้คือการติดเพื่อ support ข้อมือ แล้วก็ติดเพื่อลดตึงของกล้ามเนื้อแขนส่วนปลาย เวลาเรามีการบิดแบบนี้ด้วยนะครับ